สวัสดีครับ คือคนนี้ผมบอกแล้ว ว่าเป็นนักข่าวอาชญากรรมโทรหาแตงโมวันที่ยี่สิบสี่ สวัสดีครับน้อง น้องทักมาหา พี่หลังใหม่ก็ได้ครับ คนนี้เป็นนักข่าวอาชญากรรม แล้วจะโทรหาแตงโมเนี่ย เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ เป็นนักข่าวอาชญากรรม โทรหาแตงโม วันที่ยี่สิบสี่โทรหาแตงโมวันที่ยี่สิบสี่ เวลาสี่ทุ่มไม่เกินสิบนาทีอ่ะ แล้วมันโทรหาวันถัดไปด้วยครับ สองรอบแล้วก็อีกรอบนึง โทรไปหาแตงโมเพื่ออะไรล่ะครับ มันเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบอาละวาด ที่ผมคุยกับมันไว้นะผมมีคลิปเสียงทั้งหมด ครึ่งชั่วโมงเกินครึ่งชั่วโมงอีก เกินครึ่งชั่วโมงอีกเนี่ยดูดูดูหน้ามันชัดๆเลยครับ ผมรู้ว่ามัน ต้องดูไลฟ์นี้ ผมรู้มันต้องดูไลฟ์นี้ และผมรู้ ว่าน้องๆยูทูบเบอร์ เขาจะเอานี้ลงแน่ๆ แต่ คนคนนี้ คนคนนี้ ความสำคัญของเขาเนี่ยในคดีนี้ ก็คือ เมื่อกี้ผมอธิบายให้แล้วนะ เพื่อคนอื่นที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ฟังเราผมก็อธิบายให้อีกรอบหนึ่ง ว่าคนคนนี้ความสำคัญของเขากับคดีนี้ คนคนนี้เป็นคนที่สนิทกับตำรวจ และเป็นคนที่ อาถือไว้นะ คนคนนี้ เป็นคนที่สนิทกับตำรวจ แล้วเป็นนักข่าวอาชญากรรม คนนี้นะไอ้อ้วนอ้วนนะ เป็นนักข่าวอาชญากรรม และเป็นคนที่รู้ข่าวก่อนทุกคน เพจอ้วนดาวแปดแฉกเขาเป็นเจ้าของเพจอ้วนดาวแปดแฉกและเขาก็จะรู้ข่าวก่อนทุกคนอีกว่า ใครเป็นอะไรใครโดนคดีอะไรใครออกหมายจับเป็นคนที่ลงข่าวก่อนทุกคน แล้วไอ้อ้วนดาวแปดแฉกเนี่ย มันเป็นคนที่สนิท มันเป็นคนที่สนิท กับพี่หนุ่มกรรชัย ก็คือ มันจะไปทำข่าวให้พี่หนุ่มกรรชัยตลอดมันเป็นคนที่สนิทกับพี่หนุ่มกรรชัย แล้วมันจะอยู่หลังเวทีหลังกล้องของทุกคนเพราะมันไม่อยากให้ ใบหน้าของมันเนี่ยมันคิดว่ามันหล่อเหลือเกินใบหน้าของมันเนี่ยเปิดขึ้นมา เพราะมันอยากจะอยู่ในที่ที่มืด ไม่อยากจะอยู่ในที่สว่าง แล้วผมก็วันนี้พามันเข้ามาในที่สว่างแล้ว นะวนดาวแปดแฉกดีใจด้วยกับมึงนะ เพราะ มันเป็นคนที่ สนิทกับตำรวจแอบอ้างว่าตำรวจยศสูงเป็นพี่ชายมัน มันเป็นคนที่สนิทกับรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ไลฟ์ต่อไปผมจะเปิดข้อมูลรัฐมนตรีคนนี้ให้ และมันเป็นคนที่บอกว่า มันเป็นคนที่บอกว่า มันเป็นคนที่ มีอิทธิพลหรือรู้จักมาเฟีย โอ้ตายมึง และมันเป็นคนที่ไปขู่นักข่าวตัวเล็กๆมันเป็นคนที่ต้องนักข่าวมีนักข่าวหลายท่านอยู่ในช่องผมอะตอนนี้ เขาก็น่าจะทราบดีว่าตัวเนี้ย ไม่ธรรมดา ช่องไหนที่จะเอาข่าวลงก่อนแล้วไอ้อ้วนดาวแปดแฉกคนนี้นะคนเนี้ยอ้วนดาวแปดแฉกนะ จะไปอาละวาด จะไปอาละวาดจะไป ด่าเขาจะไปขู่เขา ว่าต้องให้เครดิตเพจผมครับ เฮ้ยมึง แล้วมันเป็นคนที่คุมสื่อคุมนักข่าว ในพื้นที่หมด มันเป็นคนที่สนิทกับพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยขนาดต้องไปนั่งเล่นอยู่ในห้องแต่งตัวเขาเลย แล้วมันเป็นคนที่สนิทกับพี่หนุ่มกรรชัยเท่าไหร่ครับไปเป็นพยานให้ในชั้นศาลด้วยครับ มันเป็นคนที่สนิทกับทนายเดชาสนิทกับทนายเดชาทนายเดชาสนิทกับใครครับทั้งตำรวจ ทั้งพี่หนุ่มกรรชัย คนนี้สนิทกับทั้งทนายเดชาทั้งพี่หนุ่มกรรชัยแล้วเป็นคนที่สนิทกับทนายตุ๋ย คนเนี้ยเป็นหาทนายตุ๋ยให้กับแซน คนเนี้ยเป็นหาทนายตุ๋ยให้กับแซน แล้วคนนี้ คนนี้ เป็นคนที่หาทนายตุ๋ยให้แซนแล้วก็เป็นคนเนี้ย เคยไปออกรายการ ทุกรายการแซนจะไปออกรายการไหนแซนจะไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนคนนี้จะยืนอยู่เบื้องหลังยืนอยู่หลังเวที ยืนยืนอยู่หลังกล้อง ค่อยบอกแซนว่าห้ามพูดนี้ห้ามพูดนู่นไอ้ตอแหล มันจะพูดแบบนี้ตลอด แล้วมันเป็นคนที่หาทนายให้ไก่แสน มันเป็นคนที่หาทนายให้ไก่แสน ตอนนี้ทุกคนทราบอย่าง ว่าคนนี้ชื่อจรุงโรจน์ผิวไถงาม ผิวไถงามจรุงโรจน์ผิวไถงาม เบอร์เลขอะผมจะไม่พูดแต่ทุกคนจำเอานะอันเนี้ยเบอร์โทรมันนะทุกคนจำเอานะครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับอ่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้อันนี้เบอร์โทรมันนะ วันที่ผมคุยกับมันนะ อ่าวันที่ผมคุยกับมัน ผมคุยยาวเท่าไหร่ครับ ผมคุยยาวเท่าไหร่ครับ ผมคุยยาวมาก วันที่ผมคุยกับมันเนี่ย แล้วผมบอกมันไปแล้วว่า พี่อ้วน ผมจะไม่เปิดข้อมูลพี่อ้วน แต่ผมบอกไปแล้วเตือนไปแล้ว ว่าพี่อ้วนต้องไปหา ดี เอส ไอ ให้การกับเขาตรงไปตรงมาแต่ถ้าพี่อ้วนไม่ไปหา ดี เอส ไอ และไม่ให้การกับ ดี เอส ไอ ตรงไปตรงมาผมจะเปิดเรื่องพี่อ้วนนะ ผมจะเปิดเรื่องพี่อ้วนนะ บอกไปแล้ว บอกไปแล้วแต่มันไม่ฟังครับ มันคิดว่ามันจะใช้รัฐมนตรีมาขู่ ดี เอส ไอ แล้วมันจะคิดว่ามันไปขอคนนี้คนนู้นให้บังห้ามเปิดข้อมูลเกี่ยวกับเขาได้ไหม ไม่ ไม่มีทางอ่ะ ถามว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับกูไหมไม่เกี่ยวครับ เรื่องแตงโมผมจะทำเป็นเฉยได้ไหมได้ครับ เรื่องแตงโมผมจะทำเป็นไม่สนใจได้ไหมได้ครับ ได้หมด แต่ แต่ เราทุกคนทำแบบนี้ เราทุกคนจะไม่ปกป้องคนตาย เราก็จะหมาเหมือนคนที่พยายามที่จะกบคดีแตงโมอยู่เรื่อยๆทุกวันนี้ หนึ่งในนั้นก็คือพี่หนุ่มกรรชัยที่เอา คนนี้คนนู้นมาออกรายการแต่ไม่เล่นคดีแตงโมเลยแต่เล่นคดีไร้สาระไปเรื่อยๆ ตอนนี้ทุกคนได้คำตอบไหมครับว่าทำไมถึงพี่หนุ่มกรรชัยไม่เล่นคดีแตงโมตอนนี้ทุกคนได้ทำคำตอบแล้วใช่ไหม ผมหวังว่าทุกคนได้คำตอบนะเรื่องนี้ ว่าทำไมถึงพี่หนุ่มกรรชัยไม่เล่นคดีแตงโมเลยเพราะอะไร แต่ ผมบอกไว้นะ อยากจะออกมาชี้แจงอะไรหรืออยากจะออกมาพูดอะไรอ่ะพูดด้วยหลักฐานนะอย่าใช้คำพูดหล่อๆอย่าใช้คำพูดเดียวเดียวพูดอะไรอ่ะต้องมีหลักฐาน ผมไม่มีคนที่ติดตามผมอยู่เป็นสี่ล้านห้าล้านกว่าคนแต่ผมมีอีก สี่พัน สี่พันห้าร้อย กว่าคนที่เป็นพยานผมได้ว่าผมพูดอะไรเนี่ยแต่ละครั้งผมเอางัดหลักฐานออกมาด้วยผมไม่พูดเปล่าๆผมจะเอาหลักฐานออกมาด้วยครับผมจะไม่พูดโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้น เพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ย เอาไอ้อ้วนดาวแปดแฉกหรือจรุงโรจน์ผิว ผิวไถงาม มาเป็นพยาน ในคดีตัวเอง เอามันมาเป็นพยานในคดีตัวเอง และความสนิทสนมของพี่หนุ่มเนี่ย คนที่ผมเชื่อถือเชื่อมากที่สุดเนี่ย เขาเป็นบอกผมมาเองว่าเขาอยู่ใน ห้องแต่งตัวของพี่หนุ่มนั่งเล่นมือถืออยู่และแดกข้าวอยู่ คนธรรมดาจะไปห้องพี่หนุ่มไป ห้องแต่งตัวอะไรแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่า พี่หนุ่มเคยไล่ให้ไอ้กระเทยหัวล้านมาด่าผมและบอกว่าผมข้อมูลผมอะไม่มีจริง เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเปิดรถโพสที่พี่หนุ่มเคยซื้อให้กับนักข่าวเอ้ยนักเออนักเออดาราผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผมก็จะดูว่า ไอ้กระเทยหัวล้านเนี่ยใส่ร้ายพี่หนุ่มหรือเปล่า เอาไหม เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานของพี่หนุ่มนะเดี๋ยวจะให้แบบแบบดูก่อนว่าไอ้กระเทยหัวล้านเนี่ยมันใส่ร้ายพี่หนุ่มหรือเปล่า เอาไหม วันไหนที่ผมจะเปิดเรื่องประเด็นของ รถโพสหรือมินิคูเปอร์เนี่ยตำนานมินิคูเปอร์เนี่ยผมจะเปิดพร้อมหลักฐานแบบนี้ แล้วเราจะเห็นว่า ใครกันแน่ที่โกหก จะทำตัวดีหรือจะพูดคำหล่อๆเนี่ยใส่ร้ายคนอื่นเนี่ย วิธีสกปรกแบบนี้นะ วิธีสกปรกแบบนี้นะ หยุดได้แล้วครับ หยุดได้แล้วครับ อย่าเอาไอ้กระเทยหัวล้านหรืออย่าเอาไอ้กระเทยแก่ มานั่งไกลตาเหลือก ไปด่าผู้ใหญ่เขา